สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นจังไดกันจ้าสำบายดีกันบ่สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ Hey guys, welcome to my channel. How are you doing?
A spider!
ตอนนี้
Mommy!
Yes.
Spider!
Spider where? Ooh, ant, no spider.
Egg!
อ๋อ ant
Ah!
ก็วันนี้มาล้างจาน
Mm.
ไม่ใช่ล้างจานโชว์นะคะ ล้างจานไปด้วยก็จะคุยพูดคุยไปด้วยเนาะก็จะ
Mm.
ก้องแก้งก้องแก้งนิดหน่อยนะคะ แล้วลูกก็มาอยู่ข้างๆเนาะ
Mommy, what?
ก็เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่
Mm.
มันเต็มซิงค์อยู่นะตอนนี้เนาะ
Mm.
เดี๋ยว
Mm.
เพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกัน เดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่เข้าไปหาเขานู่นนี่นั่นนะคะ งานเราเยอะจริงๆนะ งานเราล้นมือ What you want? What you want?
A spider!
Oh, no spider.
No.
เพิ่งจะยัดไส้กรอกเสร็จนะคะ
Hey.
เดี๋ยวเอาให้ดู
Mm, a spider.
ตัวนี้ไส้กรอกทำกินเองนะคะ ทุกคนตากลมไว้ก่อนให้มันแห้ง เนี่ยค่ะ นี่ทำกินเองนะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็เข้า อ่า ไม่ใช่เดี๋ยวเข้ามาแล้ว <laughs> เข้ามารัวๆนะคะ อ่า เข้ามารัวๆเนาะ อ่า แค่แค่ในเมืองที่ตัวเองอยู่นะ ไม่ไม่ไม่รับอ่านอกเมืองนะคะ เนี่ยค่ะ นะ อันนี้ทำกินเองนะคะทุกคน แล้วก็มาล้างจาน เสร็จแล้วก็มาล้างจาน ลูกเขาเห็นมดนะคะ เขาคิดว่า spider แต่มันไม่ใช่ spider clean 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 ทำไม
Green,
clean yeah
green. Daddy, mommy, green.
มันเยอะนะคะ เต็มซิงค์เราก็ต้องทำนะไอเพราะ ว่าสามีเขาไม่ทำนะคะ
Mommy, what?
เขาจะทำ
Mommy,
เฉพาะวันที่เขาไม่ได้ทำงานเนาะ
oh, what?
เวลารถขึ้นมาทำคลิปปุ๊บ มาล้างจานปุ๊บ ลูกก็จะขึ้นมาแบบเนี้ย ถึงไม่มีเวลา ถึงไม่ค่อยมีเวลาช่วงเนี้ย
Yes, baby, mommy, a baby, yes.
เรารับงาน นอก เอ่อฝนจะตกนะคะ
Mommy,
มืดตึ๊บตื้อเลยข้างนอก
red, mommy, yes.
Yes honey.
Mommy,
เรารับงาน นอก
what?
ก็เลยไม่ได้ว่างเข้าไปใน
Mommy,
ยู
mommy, yes, you, mommy,
นะ เพราะยังไงเรา
you.
ทุกคนอะที่ ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเนี้ยที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอะทุกคนจะรู้แหละว่า
I got one, mommy, red, mommy,
ทุกคนจะเอาอันไหนก่อน
mommy,
ที่ที่ที่มันได้ไวนะคะเออที่มันได้เงินไว
mommy, rushy, rushy, crash,
เนาะฝนมามืดเลยนะคะ
me, mommy, no,
พ่อเมลิน่าจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ยลูกเห็บจะตกไหม
mommy, mommy, and she's back, mommy,
พ่อเมลิน่าจะช่วยทำงานบ้านก็ต่อเมื่อแกไม่ได้ทำงานนะ
mommy,
เพราะว่าแกไปทำงานแกกลับมาแล้วอ่ะแกแกจะไม่ทำ
mommy, baby,
แกเหนื่อยแก แล้วแกเป็นเบาหวานแกก็ยังทนไปทำงานเจาะเลือดเมื่อเช้านี้เลือด
yes, mommy, mm, mommy, yes, yes, you are
ขึ้นสองร้อยแม่จะโว้ย
me,
น้ำตาล น้ำตาลขึ้นสองร้อยกว่า
mommy, I feel hot.
Yeah, me
ขนาดกินยาไอฉีดยาอินซูลินนะ ยังไม่ลดเลย แกก็เครียดเราก็เครียด
I watch, mommy, mommy.
แล้ววันนี้ บิลมาอีกว่าแม่พี่น้องเอ้ย บิลค่าไอ้นี่
Ah, my heart.
ค่าเจาะเลือด
What? What?
บิลค่าเจาะเลือดมาวันเนี้ยแกไปเจาะเลือดไง แล้วบิลมันก็มา เพราะว่าประกันแกไม่ได้จ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
Mm-hmm.
ประกันแกจ่ายอ่า
What?
ยี่แปดสิบยี่สิบนะคะ yes honey yes
What? Mommy, mommy, mommy. What?
เวลาล้างจานก็จะเป็นแต่แบบเนี้ยเมลีน่าเป็นแต่แบบเนี้ย spoil แกไม่ได้จ่ายประกันชีวิตร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
What? Mm, mommy, what?
ถ้าแกจ่าย ประกันชีวิตร้อยเปอร์เซ็นต์แกจะไม่ได้เสียข้าวผัดเมลีน่าเมื่อตอนเที่ยง
What? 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 Mm-hmm.
Watch here here I give you all here okay and you stop spoil ลูกก็อ้อน ไม่ให้รถโมโหได้ไง ไม่ให้รถแบบ ไอ้นี่ได้ไง แล้วแบบว่า ทุกอย่างมันมาประดังอยู่ที่เราคนเดียวนะนะมีเครื่องล้างจานแต่คือไม่ได้ใช้ บางคนเขาก็ล้างมือกันนะ ไม่ได้ใช้เครื่องล้างจาน เจ้าของที่บ้านเราเช่านี้ก็ค่อนข้างที่จะงี่เง่า โอ้ be careful ไม่งี่เง่าได้ไงพ่อแม่พี่น้องทุกคนเอ้ย
What? What?
อ่าขึ้นค่าเช่าทุกปี เคยเห็นแบบขึ้นค่าเช่าแบบก้าวกระโดดไหม บางคนก็โดนนะ เออ คนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนี่ย บางคนก็โดนนะ
No, no,
เจอค่าเช่าก้าวกระโดดอะนะ แต่ของบ้านเราเนี่ยมันขึ้นทุกปีนะ รัฐบาลไม่ให้ขึ้น ไม่ให้ขึ้นค่าเช่าช่วงโควิดก็ยังขึ้น
Yes, yes, yes.
เราก็ไม่อยากใช้เครื่องของเขาไง เครื่องล้างจานอะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะงี่เง่า ถ้าเราไม่คิดว่าเรายื่นบัตรเขียวอะเราไม่ไอ้นี่หรอก
What?
ไม่อาศัยที่อยู่ใช้บัตรเขียวอะเราไปนานแล้ว
Right. Wow, what? Mm-hmm.
ไม่อยากย้ายหลายรอบไง คือทนอยู่เอา
What, Dada? What? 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 What?
เห็นไหมเมลิน่า
What? What?
จะเป็นแต่อย่างเงี้ย
What? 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 What?
Right, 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 right,
อือฮึอือฮึ
right, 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 I, Y, V,
ที่เราบอกว่าเจ้าของงี่เง่าหนึ่ง
V, V, V,
ขึ้นค่าเช่าทุกปี
right, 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 right,
สอง
right, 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 right,
คือเขาเปลี่ยนให้เราเนี่ยจ่ายค่าน้ำ
right, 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 right,
เขาเขาไม่จ่ายค่าน้ำให้แล้วแต่ก่อนเขาจ่ายค่าน้ำให้แม่เขาจ่ายให้ แต่เดี๋ยวนี้ลูกเขาอ่ะไม่จ่ายให้แม่เขาเสียชีวิตเขาก็มาแทน แล้วลูกเขาก็ไม่จ่ายค่าน้ำเขาให้เราจ่ายเอง แล้วแม่เขาเนี่ยก็ปลูกดอกไม้ไว้หน้าบ้าน ทุกคนจะเห็นแหละดอกกุหลาบที่เราโชว์ให้ดูอ่ะเออ แล้วก็ดอกไม้ต่างๆ อยู่หน้าบ้านต้นไม้ เขาอะจะให้เรารดน้ำ แล้วเราก็เลยถามสามีไปว่า ถ้าคุณจะให้ฉันรดน้ำเนี่ย คุณจ่ายค่าบิลน้ำไหม เพราะว่า รดน้ำอ่ะรดสองวันครั้ง หรือสามวันครั้งที่คุณพูดอ่ะ ฉันจ่ายค่าน้ำอ่ะ unit ละเหรียญนะ ฉันไม่ได้ใช้น้ำฟรีนะ เธอไม่ได้มาจ่ายให้ฉันนะ เธอจ่ายให้ไหม รู้ไหม เขาตอบ message กลับมาว่ายังไง เขาบอก โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนี่คือไม่เอานะ เออ เขาบอกว่างั้นก็ปล่อยให้ดอกไม้ต้นไม้หน้าบ้านมันตาย เขาบอกอย่างนี้นะ เออ เป็นไงล่ะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่า ไม่รู้อ่ะ ไอคนที่มาเดินตรวจในหมู่บ้านนะเนาะเขาก็ทำฮานให้กับกับอีกหมู่บ้านอีกกับอีกหลังนึงอ่ะเออกับอีกหลังนึงอ่ะ บ้านหลังนั้นอ่ะ คือจ่ายเงินให้เขาแต่คือแบบว่าเขาอยากดูหมดอ่ะ เออเขาอยากดูหมดอ่ะเขาก็ส่ง message อ่ะ โทรส่ง message อ่ะ ไปฟ้องเจ้าของบ้าน ว่า เนี่ย ต้นไม้เหี่ยวเฉาไม่มีใครรดเลยนู่นนี่นั่น เจ้าของบ้านอ่ะมันรู้ตัวอยู่แล้ว ว่ามันอ่ะไม่ได้จ่ายค่า อ่า unit น้ำให้เรา แล้ว เออ มันก็บอกว่า เออต้นไม้หน้าบ้านเป็นยังไงส่งข้อความมา สามีก็บอกว่า ก็เธอบอกว่าเธอ ไอเธอไม่รด เธอไม่รดฉันก็ไม่รด แล้วทีเนี้ย เออ นางก็เลยแบบว่า เอ้ย ไม่ฟังนะคะทุกคน เป็นแบบนี้นะคะทุกวัน ต้องให้นางหยุดนะคะ ถ้าไม่งั้นนางไม่หยุด นางจะเล่นอย่างเดียว นางไม่รู้ว่าอันไหนคืองานอะไรคืออะไร เด็ก
Wow! I grew mommy.
นางรู้ว่านางผิด
Mommy, mommy.
นางรู้ว่านางผิด จะเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน รถเป็นคนแบบนี้เนาะ เวลากับลูกจะเป็นแบบนี้แหละ โกรธกันไม่นานหรอก
Mommy.
yes ถ้านางรู้ว่านางผิดอ่ะ นางจะรีบแก้ตัวเลย
Happy baby.
นั่นแหละนาง อ่าเขาก็เลย
What, what, what,
อ่าโทรมา
what, what,
คือหาเรื่องให้เราออกอ่ะ เออ
what,
เขาจะไม่จ่ายอะไรนะ ค่าค่ามัดจำบ้าน เขาจะให้เราออก แล้วทีนี้สามีบอกไม่ออก สามีบอกไม่ออก ถ้าออกเธอก็ อ่า จ่ายค่ามัดจำ อ่า ให้ฉัน ล่วงหน้า
I do water,
กับค่าเช่าใหม่
water, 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 water.
ค่าเช่าที่ใหม่ แล้วก็ จ่ายให้ฉันอีกเดือนหนึ่ง
Yes,
เป็นค่าเช่า
yes,
อ่า
baby, yes.
เป็นค่าเช่าห้อง เพราะว่าเธอให้ฉันออกกระทันหัน ฉันถือสัญญา เออ ฉันถือสัญญา
What, what, what,
รู้ไหมเจ้าของบ้าน
what, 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 what,
ไม่เป็นไรเธออยู่อย่างนั้นแหละ นะ
I go, what,
ไม่เป็นไรเธออยู่อย่างนั้นแหละ
what, what,
เออ ไม่เป็นไรหรอกเธอไม่ต้องออกหรอก
I got what, E, E,
อืม มันเหมือนกับ ว่ามันป่วยหรือมัน
I got
ยังไงไม่รู้อ่ะเออ
one, E, what,
โทรมาบอกให้เราออก
mommy, what, baby, what,
พอสามีบอกว่าฉันมีสัญญา
yes, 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 we got right,
เขาก็เปลี่ยนไปเลยว่าไม่เป็นไรหรอก
I got right, one,
เออมัน เออ
E, W,
แบบนั้นแหละเออ อยู่แบบนั้นแหละ
W,
เออ ไอเราก็งงนะ
E,
เออ เราก็พร้อมออก ไม่ใช่ว่าเราไม่พร้อมออก ถ้าคุณพร้อมที่จะจ่ายให้เรา อ่ะ ถ้าคุณพร้อมที่จะจ่ายตามสัญญา
Right, right,
ที่ที่ร่างไว้
right, right, right. I D S E
แล้วก็
I right,
ไอ้คนที่เดิน
right, right,
ตรวจหมู่บ้านน่ะนะ
E, right, I right, right,
เขาเหมือนเขาจะเอาหน้าหรือยังไงไม่รู้นะ
what,
เขาก็มาลักใช้น้ำเรา
what, what, what,
มาลักใช้น้ำข้างบ้านเราทั้งๆที่เอา
what, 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 what,
เอาหัวก๊อกออกนะ
what, you, what,
มันเหลือแค่มันเหลือแค่เดือยอ่ะ
yes, yes,
เขาก็ไปเอาประแจนะทุกคน มาหมุน เออ หมุนเดือยอ่ะเพื่อให้น้ำมันไหล แล้วก็เอาไปรดต้นไม้ดอกไม้ข้างบ้าน แต่ข้างบ้านอ่ะไม่ไม่ใช่ของพวกเรา มันเป็นของของ เอ่อหมู่บ้าน property เขาอย่างเงี้ย
I got back right here.
เออเขาไม่หิ้วน้ำเข้ามาจากบ้าน เขาจะมาอาศัยน้ำที่บ้านเรา แต่หน้าบ้านอ่ะ เป็นของเป็นของเจ้าของบ้าน แต่ถามว่าเราไปรดไหม
Yes,
เราก็หิ้วน้ำไปรดของเรา
Mary, Mary, I
อ่าทุกอาทิตย์
got
ถ้าเราเห็นแบบว่า เออ มันเริ่มไม่นี่นะไม่โอเคนะ
I
เราก็จะหิ้วน้ำอ่ะ ไปรดทุกอาทิตย์
you back,
แล้วเราก็จะไปแต่ง
I got
แล้วล่ะ แล้วล่าสุดเนี้ยก็คือ เมื่อไอสามวันที่แล้ว
I got I
ก็คือว่า ไอ้คนเดินตรวจในหมู่บ้านนะ เป็นคนแก่แก่มากเลยนะเกษียณไม่มีงานทำอะเออ คือคืออยากได้งานทำอ่ะ
I D
ก็ ส่งข้อความไปบอกเจ้าของบ้านอีกว่า เนี่ยคนเนี้ย เขาเนี่ย ส่งข้อความมาบอกฉันว่า หญ้าเนี่ย เต็มหน้าบ้านเลย ถอนให้หน่อยนะ เออเขาบอกอย่างนี้เลยนะ สามีก็เลยบอกว่า ไอ้ถอนหญ้าหน้าบ้านอ่ะ มันไม่ใช่ของฉัน แล้วทำไมฉันจะต้องไปถอนหญ้าหน้าบ้าน ทำไมเธอไม่จ้างเขามาถอน เงินฉันก็จ่ายให้เธอเต็มเม็ดเต็มหน่วย หนึ่งพันสองร้อยเหรียญต่อเดือน แล้วอะไรค่าน้ำค่าไฟฉันก็จ่ายของฉันเอง แล้วเธออะไรเนี่ย เขาก็บอกว่า เออไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะบอกช่างไปถอน เออเขาบอกอย่างนี้ รถก็เลยตัดความรำคาญ รถก็เลยไปถอนหญ้าหน้าบ้าน พอรถถอนหญ้าหน้าบ้าน ไอ้ ยายแก่ๆน่ะ <laughs> ยายที่เสือกเรื่องชาวบ้านนะ ก็มาเดินอยู่หน้าบ้านมาเดินดู รถก็เลยบอกว่า เออ รถก็เลยบอกว่าเอ่อหยุดสอดรู้สอดเห็น หยุดเสือกเรื่องของชาวบ้านได้แล้ว เขาก็มอง เขาก็จูงหมาแล้วเขาก็มอง มองคือ คือเหมือนเขาจะรู้ว่าเรารู้ตัวว่าใครเป็นคนส่งเมสเสจไปฟ้องไปฟ้องเจ้าบ้าน เออ ไปฟ้องเจ้าของบ้าน คือเราเราไม่ไหวไงทุกคน เออ ถ้าไม่งั้นอ่ะ เราเราไม่ย้าย ถ้างั้นเราเราไม่อยากย้ายหรอก เราย้ายอ่ะ
Mommy,
คือเราย้าย
mommy,
ย้ายไปอยู่ไอ้นี่นะ ย้ายไปอยู่รัฐใหม่
mommy,
เราไม่ได้อยู่รัฐเดิม
mommy, mommy,
เนี่ยแหละ เราจะเล่าให้ฟัง
mommy,
ว่า
mommy,
วันๆเราเจออะไรมั่ง
right, right, me,
ไม่ไม่ได้มีให้เราแบบว่า หยุดหยุดคิดเลยอ่ะ มันทำให้เราคิดคิดตลอด ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆ เจ้าของบ้านจะหาเรื่องแล้วย้ายเราออกวันไหนอ่ะ อยู่ในอเมริกานี่แบบว่า มันมีอะไรให้ตื่นเต้นอยู่เสมอนะ มีอะไรให้ตื่นเต้นอยู่ตลอด อยู่ในต่างประเทศเนี่ย ใคร <laughs> ใครมาตื่นเต้นเหมือนเราไหมใครตื่นเต้นเหมือนเราไหมอ่ะ บางคนอยู่บ้านตัวเองมันก็ดีไปไงทุกคน แต่อยู่บ้านอาศัยเขานี่ไอ เช่าเขานี่ ยัง ไม่วายไม่ป่วงนะ ปีหน้า ค่าเช่าบ้านนี้จะขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อยเหรียญถึงหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญ สองห้องนอนนะจ๊ะ สองห้องน้ำ เรื่องมันน่าตื่นเต้นอยู่เสมอนะ สามีป่วยแค่ไหนก็ออกไปทำงาน เพื่อไม่ให้ลูกกับเมียไปนอนข้างถนน
What?
ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า
Mm.
ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน พาลูกเมียไปนอนข้างถนน <laughs> อันนี้นางพูดนะ
Daddy, mommy.
นางนางโมโหนางพูดเลย นางบอกว่าที่ฉันไปทำงานทุกวันฉันไม่หยุดอ่ะ ฉันป่วยแค่ไหนฉันก็ไปอ่ะ
Oh,
เพื่อฉันไม่ให้เธอกับลูกอ่ะ กับฉันเนี่ยไปนอนกันข้างถนน เธอรู้ไหม ชีวิตในอเมริกา มันอันตรายแค่ไหน
Mm.
ถ้าเธอใช้เงินไม่คิด อ่า ชีวิตของเราเนี่ย มันอยู่ข้าง ถนนเลยนะ
Oh no!
เธอเห็นไหมพวกที่นอนข้างถนนอ่ะ
Mm.
เราก็สะท้อนมันถึงเรานะทุกคน มันสะท้อนมาถึงเรานะ เออ นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากย้ายเพราะว่า
Oh no! Mommy.
เงินสามีทำได้มา มันก็ไปลงอ่า ค่าเช่าบ้าน ค่าบิล ต่างๆ แล้วก็ไปลงที่ อ่า ผ่อนรถ ไปลงที่ผ่อนรถ เฮ้ย no what have you done? โอ้ เผลอไม่ได้เลย เอาฟองน้ำมาป้ายเป็นหนวด นิสัยเมเลน่า เนี่ยแหละทุกคนเห็นไหม
What?
<laughs> ทำไมรถต้องบอกว่าชีวิตรถ
Mommy, mommy, mommy.
ยุ่งอะไรขนาดนี้
I want bubbles.
เออ
What, what, what?
you cannot do ปั๊บโปอะไรดิ
Mommy, I wish what? Mom, what?
ปั๊บโปปั๊บโปนางจะเล่นปั๊บโป
What? Yes, yes.
นางก็เลยเอาฟองน้ำอ่ะ มาใส่เป็นหนวดนาง เห็นไหมว่ามันยุ่งขนาดไหนเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทำให้ดูเลยนะ ไม่อายเลยนะ ไม่อายเลยนะ แก แกมีหลายบิลที่ ต้องจ่ายนะ
I made bubble.
พอเรามานั่งคิดดีๆแล้วอ่ะ
Mommy, mommy, mommy.
เงินอ่ะ ที่แกทำงานมาน่ะ คือแบบ มีเหลือเก็บแค่สามร้อย สามร้อยเหรียญต่อเดือนนะ ถ้าวันไหนแบบว่า เราแบบว่า ต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่เนาะ มีบิลแบบว่า อ่า อย่างเช่นว่า อ่า Amazon App นะ แล้วก็ Costco Walmart อย่างเงี้ย มันต้องจ่ายปีละหกสิบเหรียญใช่ไหม
What?
เออ
What?
ถ้ามันตกถ้ามันตกเดือนไหนเดือนรอบไหนที่เราต้องจ่ายนะ
Mommy.
เราแทบไม่มีเก็บเลยนะทุกคน
Mm.
เดือนเดือนนั้นไม่มีเก็บเลยสามีไม่มีเก็บเลย ไปนั่งดูไอ้เนี่ย ไปนั่งดูเงินเดือนสามี แกเอาใบสลิปมาให้เราดูเนาะว่าเงินเดือนแกได้เท่านี้นะเอ่อทางบริษัทหักไปเท่านี้นะหักฝากเท่านี้นะ
Yeah, a bubble.
เอ่อ เหลือมาเท่านี้นะ
Mommy,
เออ
mommy.
คือแบบว่า โอ้โห เข้าใจสามีเลยว่าตั้งแต่ที่ค่าบ้านขึ้น เมื่อเดือนพฤศจิกายน November ไหม เราทำ November เดือนพฤศจิกายนเราเริ่มจ่าย
Bye. Bye bye. See
แล้วแบบว่า
you. Bye.
เงินเก็บสามีแทบไม่พอเหลือ แต่ก่อนอะค่าเช่าบ้านมันอยู่ที่ห้าร้อยเออเก้าร้อยเก้าร้อยห้าสิบหรือเก้าร้อยแปดสิบเนี่ย
Bye. Mommy, mommy, mommy.
Yes อันนี้
Bye.
bye bye
See
bye ฟองน้ำ
you.
ไอ้เก้าร้อยเก้าร้อยห้าสิบหรือเก้าร้อยแปดสิบอะไม่แน่ใจนะคะ
Bye.
แล้วทีเนี้ย ตอนนั้นอะแกยังมีเงินเก็บอยู่นะ เออ แก แกมีเงินเก็บ แต่พอค่าบ้านขึ้นเป็นหนึ่งพันสองร้อยเหรียญ
Bye. Bye bye. Bye bye. See
แกไม่มีเงินเก็บเลยนะทุกคน
you. Bye bye.
ถ้าวันไหนที่เราใช้แบบไอ้เนี่ย
Bye bye.
จ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายบิลอะโอ้โห
See you. Bye bye.
บิลโทรศัพท์
See you.
ไอ้บิลบิลโทรศัพท์สองสองซิม
Bye bye. See you.
อืมสองซิมอินเทอร์เน็ต
Bye.
บิลค่าน้ำค่าไฟ ค่าแก๊ส
Bye bye.
แล้วก็
See
ไอ้
you.
ค่าแก๊สรถยนต์
Bye.
นะ
Bye bye.
โอ้ แทบไม่มีเหลือเลย
See you.
<laughs> ไม่ไม่เหลือเลยนะแกน่ะ
Bye. Bye bye.
bye bye
See you.
เออ see you later see you when you see me แล้วแบบ
Bye.
ถ้าเป็นช่วง
Bye bye.
ต้น
Bye bye.
อ่า มีนาเมษานะ
See you.
เพราะว่า
Bye.
ค่าไอ้
Bye bye.
ต้นปีเนี่ยแหละ
See you.
นะ
Bye bye.
ค่าโทรศัพท์รถยังไม่หมด
Bye bye.
แกต้องผ่อนค่าโทรศัพท์ให้รถนะ
See you. Bye bye.
เออ แล้วแบบว่า
See
เงินเงินไม่เหลือนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะแล้วแล้วก็สงสารแกนะ
you. Bye bye. Bye bye.
แล้วเราก็ต้องออกไปช้อปปิ้งอะ
See you. Bye.
ออกไปช้อปปิ้งทุกอาทิตย์ จากที่เคยจ่ายหกสิบแปดสิบเอาไม่อยู่
Bye bye.
ร้อย
See you.
ร้อยห้าสิบอะทุกคน
I.
ผัวต้องกดเงินออกมาสองร้อยอะ
Bye bye.
แล้วถ้ารถไป
See you.
อ่าเอเชียนะ คือจบเลยสองร้อยสองร้อยกว่า
Bye.
รถถึงตัดปัญหาคือปลูกผักที่หลังบ้าน แล้วก็ปลูกผักไทยไว้กินที่หลังบ้าน แล้วไม่ออกไปจ่ายร้านตลาดเอเชียมาก มันก็เลยช่วยลดไปได้เยอะ
Bye bye. See
แล้วพอรถมาสอบใบขับขี่
you. Bye bye. Bye bye.
รอบแรกรถสอบไม่ผ่าน รอบสองรถสอบผ่าน แล้วก็มาเสียค่าทำบัตรนู่นนี่นั่น หมดไปอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่มันก็ไม่ได้หมดเยอะแต่แต่มันก็หมดวันนั้นอ่ะหมดไป หมดไปหกร้อยแกจ่ายบิลด้วย แกจ่ายค่าค่าบัตรทำค่าสอบให้รถด้วย ค่าธรรมเนียมสอบอ่ะ เวลาเราไปสอบใบขับขี่อ่ะ เราจะต้องเสียค่าธรรมเนียมสอบทุกครั้งที่เราไปสอบนะคะ เออ เราจะต้องไปเสียทุกครั้งที่เราไปสอบ ตรงเนี้ยแหละนะ คือวันนั้นอ่ะหมดไปหกร้อยเหรียญแล้วแกก็พารถไปฉลอง เออ ไปนั่งกินร้านอาหารคือไปฉลองอ่ะว่าเมียสอบได้ว่าเมียสอบผ่าน Can you pick up honey? Can you pick up for mommy?
No, no, no.
อุ้ยใช้ง่ายมาก No no ทันทีเลยพ่อแม่พี่น้อง นั่นแหละ แล้วแกก็จ่ายบิลนะ จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ
Mommy,
จ่ายบิลค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์
mommy, Daddy,
หมดไปหกร้อย
Daddy, no.
แกบอกว่าวันนี้หมดหกร้อยก็เลยถามว่าควักเงินเก่าไหมแกบอกควักเงินเก่า เออ เราก็สงสาร แต่ก่อนแกให้รถ แกให้รถนะ ทุกอาทิตย์ แล้วแบบไอ้เราก็สงสาร แล้วแกก็ยังไปกดเงินอีกนะ เอามาเข้าบัญชีเราอีก เพื่อให้เราน่ะ ไปซื้อน้ำปลาร้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วเราก็บอกว่า ไม่เป็นไร เอ้ยแกบอกว่าเอาไปเอาไป เอาไปเอาไป กลัวเมียขาดสารน้ำปลาร้าเออ เอาเข้าบัญชีให้เมียไปซื้อน้ำปลาร้าแต่ก็แล้วก็ไม่รบกวนเงินแกมา หลายอาทิตย์แล้วนะ เออ แกจะให้รถรถบอกไม่เอาไม่เอา เออรถบอกไม่เอา รถรู้รถไปไล่ดูในเงินเดือนแกที่แกเอามาให้เราดูเนาะ แก แกได้เดือนไม่เยอะนะคะ เดือนสามพัน สามพันเหรียญไม่เยอะ แล้วทีนี้แบบทางบริษัทต้องหัก เออแกต้องฝากเงินเนาะทุกเดือนนะคะเออฝากเงินทุกเดือนที่แกทำนะ พอแกออกจากทำงานแกก็มีเงินเงินฝากตรงเนี้ยไว้เออมาใช้ชดเชยนะ แล้วแบบแกต้องมาจ่ายค่า ผ่อนงวดรถ ผ่อนงวดรถด้วย สารพัดนะคะทุกคน พอคิดแล้วแบบค่าบ้านพันสองแล้วค่าบิลค่าน้ำค่าไฟรถพยายามประหยัดนะ พยายามปิดไฟตอนกลางคืนอะเดินปิดไฟเลยนะเดิน แต่แต่ก็เหมือนกับว่า เรายิ่งประหยัด มันก็ยิ่งเอ่อยิ่งพลุขึ้นมาแบบเนี้ยนะ แต่ค่าน้ำนี่ลดไม่ได้เลย เพราะว่าเราซักผ้าแล้วเราล้างจานนะแล้วเรากินน้ำกินน้ำที่ก๊อกด้วยอ่าในการ fill fill นะคะอ่าใช้ตัว fill ตัวเนี้ย อืม เนี่ยแหละนะรถอยากเล่าให้ฟังว่าชีวิตรถอะมาอยู่ที่เนี่ยนะรถเชื่อเลยว่าทุกคนที่มาอยู่ทุกคนจะต้อง save ทุกคนจะต้องประหยัด ถ้าเจอในแบบว่าสภาพคล้ายๆกับรถสามีทำงานคนเดียว แล้วเลี้ยงลูกอยู่บ้านอย่างเงี้ย
No, Mommy,
เออ แล้วแบบนะรถรถเข้าใจหัวอกตรงนั้นเลยนะคะ เออรถเข้าใจหัวอกของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศอะตรงนั้นเลย ไม่ว่าแต่อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ อยู่ที่ในไทยก็เหมือนกัน
Mommy, right.
นะ เออที่ในไทยก็เหมือนกัน แต่ว่าบางคนแบบว่า อาจเจอไม่เหมือนกันนะคะ
Mommy, what?
นะ ยังไงเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้เราก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายลูกรถอ่อนนะ